วันนี้นะคะมี ประชุมเพราะว่าจะเปลี่ยนครูใหม่ ก็จะพาเพื่อนๆไปดู Utbildning นะ พาเพื่อนๆไปดูโรงโรงเรียน นะคะ เพราะตอนนี้โยก็ย้ายมาเรียน Utbildning แล้วทำความสะอาด นะคะ อันนี้ก็อุปกรณ์หนังสือทำความสะอาดควบคู่กับภาษาสวีเดน เมทเอสฟี นะคะเดี๋ยวไปดูเลยค่ะ Hej, vi har möte med Helen idag.
Det är mig.
Ah.
Ja. Men du kan sitta ner och vänta. Vi börjar klockan elva.
Ah,
Ja.
tack.
Sprita gärna händerna.
ก็เสร็จแล้วนะคะจากการ ประชุม ก็ได้การบ้านมา แล้วก็ตอนนี้ก็จะเดินทางกลับแล้ว
ลักษณะการเรียนนะคะผ่านแอปพลิเคชัน Zoom รับการบ้านส่งการบ้านผ่านอีเมลสำหรับโยเนี่ยเรียนเกี่ยวกับทำความสะอาด สาม วันต่ออาทิตย์ แล้วภาษาสวีเดน หนึ่ง วันต่ออาทิตย์ค่ะ ก็ สำหรับภาษาสวีเดนเราก็จะได้เรียนจบหนึ่งบท เราก็ต้องไปสอบวัดความรู้ว่าเราได้เท่าไหร่นะคะ ส่วนโปรแกรมทำความสะอาดในครั้งนี้ก็เรียนประมาณ หก เดือนค่ะ
สำหรับการเรียนสายอาชีพเมียงโยมองว่าเราต้องได้ภาษาในระดับหนึ่งที่สามารถพูดคุยตอบโต้ในเรื่องที่ครูสอนได้ละ ครูจะไม่ได้มาจี้และว่าจะต้องเป็นแกรมมานู่นนี่นั่นนะคะ หวังว่าอันนี้คงจะเป็นไอเดียให้เพื่อนๆในวันนี้ ขอบคุณมากที่เข้ามาดูเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ